สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบมาพ้อกันที่เก่านะครับกับช่องเพทาย Channel พี่น้อง คลิปนี้ผมสิพามาชม เมสซี่ 4708 กับ คูโบต้า M8540 ครับ battle กันนะพี่น้อง <coughs> ดันดิน คันไหนสิแรงกว่ากัน คลิปนี้ก็ยังอยู่กับเมสซี่กับคูโบต้าอยู่นะครับผม85แรงเท่ากันนะครับ แดดมาแล้วครับพี่น้องแดดมาแล้ว สองค่ายดัง แมสซี่กับคูโบต้า เข้าเมืองพนดันดินบัน คันใดสิแรงก็กัน ตัก หลังจากฝนตกไปเมื่อคืนนี้นะครับ สวยมากก็เริ่มแดด ดินก็เริ่มกล้ามนะครับผม ก็เริ่มเฮ็ดงานได้แล้ว โอ้หลายๆขั้นสิก็ดีเนาะพี่น้องเนาะมันม่วนไหม <laughs> มึงเมสซี่ดันจักหน่อยเฮา โอ้เมสซี่เนี่ยแห้งอีหลีว่ะ ผมว่าเมสซี่เนี่ยใจเง่ากว่าคูโบต้านะครับพี่น้อง แล้วก็อีกอย่างน้ำหนักมันหลายกว่า อันนี้รถเดิมๆนะพี่เดิมๆทั้งสองคันเลยเด้นี่ โอ้ปวดขานั่งจักบาทก็ไม่น้องเลย <laughs> เอามาแล้วเมสซี่เรา คลิปนี้กาเมืองแบบชิวๆเลยครับพี่น้อง สองค่ายดัง ดันดินเหนียวแข่งกันพี่น้อง <laughs> มาแล้วดันกินแข่งกันแล้วพี่น้องมา battle กันมาแล้ว โอ้ดินม้วนดีขนาดเลยแมสซี่ เดิมๆทั้งคู่นะผม เสียงแบบนิ่มๆเลย คูโบต้ามาแล้ว เห็นไหมครับคูโบต้ามันใจมันอยากขาดใจอยากคอ นี่แหละพี่น้องถ้าเหตุงานร่วมกันสิหูเลยนะครับว่ารุ่นไหนแห้งมาแห้งนะครับผม เถียงกันมาออกเลยล่ะ <laughs> จะเมื่อยดีมาครับคูโบต้า ก็จังมามีแห้งเลยครับรถ85แรงเหมือนกันนะครับ แต่ว่าแมสซี่นี่กำลังเหลือๆเลย ไถให้คือกันนะเป็นพี่น้อง ไถให้คูโบต้าไม่ได้สิค่า นั่น <laughs> เบิร์ด <coughs> ตัว เบิร์ด มันต้องแต่งปั๊มนะพี่น้องนะมันจะแห้งคูโบต้า โอ้ ใจสิขาดน้ำคูโบต้า <coughs> แต่อยู่ผู้เดียวมันก็พอเฮ็ดอยู่ผมว่าแต่ว่ามาเฮ็ดน้ำมูนี่ติ มาแล้วมึงแมสซี่ครับบาดนี่ แต่ว่าผม กำลังเหลือๆเลยพี่น้องเลย อันนี้ก็บ่ได้ว่าค่ายได้ดีนะพี่น้องเนาะแต่ว่าผมกับมาทายเปรียบเทียบ การทำงาน ในความรู้สึกผมมันแมสซี่มันแห้งกว่านะครับ แต่เจ้าของรถเพิ่นก็ยังว่าแมสซี่มันแห้งกว่า มันก็บ่ไปตามสถานการณ์นะพี่น้องเนาะก็สิว่า บ่ใส่กันมันก็บ่แม่นนะพี่น้อง สิว่าคูโบต้าแห้งอยู่แล้วมันบ่แม่นครับผม นี่ครับมาเมืองจาก เห็นไหมพี่น้อง เจ้าของเพิ่นว่าแมสซี่นี่แห้งกว่านะครับ แรงมาซ้ำกันแต่ว่าแมสซี่นี่แห้งกว่า ไก่เงากว่า แล้วก็หนักน้ำหนักหลายกว่าคูโบต้าอีกครับ นี่ครับฟังเสียงมันโหลด แมสซี่ไปแบบนิ่มๆเลยนะครับเนี่ย เอามาชมคูโบต้ากันบ้างพี่น้อง <laughs> ใจสิขาดจ้างเดียวเลยคูโบต้าเลย เฮ็ดงานใส่กันสู่แมสซี่บ่ได้เลยครับ อันนี้บ่ได้เข้าข้างคันไหนนะพี่น้องอันนี้เอาตามความรู้สึกแล้วก็ เอาตามที่เห็นนี่แหละ ฟังเสียงก็หูจักนะพี่น้องเนาะ ถามว่าแรงว่าแรงทั้งคู่นะครับผม แต่ว่าสู้เมสซี่ไม่ได้ <laughs> ถามว่าแฮงอะแฮงทั้งคู่นะครับ แต่ว่าสู้เมสซี่ไม่ได้ คูโบต้าใจมันสั่นนะครับ มาแล้วครับผม ดันมาแล้ว เออ เอาผู้ใดว่าคือผมเนี่ยคอมเมนต์มาแล้วพี่น้องเนาะ เมสซี่กับคูโบต้า ผมว่าเมสซี่แฮงกว่า หากผู้ใดคิดเห็นต่างก็คอมเมนต์มาเมืองครับพี่น้อง แรงม้าส่ำกันนะครับ เบิด เบิด <laughs> ใจขาด เบิด <laughs> ลุ้นนำไอ้ผู้ถ่ายคลิปน่ะ ลุ้นนำจนใจสิขาดนำรถไถเลย เบิ่งว่าเมสซี่บ่เบิดเด้อพี่น้อง ฟังเสียงมันโลด เอาครับผม สำหรับคลิปนี้ผมกะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สิไปถ่ายคันใด ไปถ่ายอยู่ไสนะ ฝากพี่น้อง FC ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนำด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ